คลิปนี้เรามาดูดอกกล้วยไม้ สกุลหวายก็คือเอื้องตาเหินนะครับ หรือ ที่ทั่วไปเขาเรียก เอื้องเงินหลวงนะครับ ก็อยู่ที่ ภูหลวงจะเกาะอยู่กับต้นไม้ทั่วไปนะครับ ต้นไม้พุ่มขนาดกลาง ซึ่ง ตัวนี้ก็สูงจากระดับน้ำทะเล 1,500 เมตรนะครับ ตัวนี้จะงามได้งามมากออกดอกได้งามมากลักษณะคือลักษณะรากมันเกาะกับมันนะครับ จะมีมอส มีไลเคน มี ข้าวตอกฤาษีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เอื้องเงินหลวงเนี่ยไปเลี้ยงภาคกลางหรือเขตร้อนไม่ได้นะครับ มันจะตายก่อนนะฮะ ส่วนใหญ่จะตายเป็นพืชประจำถิ่นภูหลวง ซึ่งจะออกดอกช่วง มกรา ถึงกุมภานะครับ สำหรับผู้ชอบ ธรรมชาติก็แนะนำให้มาดูเอื้องเงินหลวงช่วง ปลายหนาวนะครับ เข้าประมาณไม่เกินกุมภานะครับ มาที่ภูหลวงจะเจออย่างมากมายดาษดื่นครับ